สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดถูกใจและยอดผู้ติดตามของแฟนเพจ Facebook นะครับ อาจจะมีขั้นตอนอะไรบ้างเดี๋ยวมารับชมกันเลยนะ อันดับแรกนะครับให้เราเข้าไปที่หน้า Google นะครับแล้วพิมพ์คำว่า kmm-th นะครับ แล้วเราก็เข้ามาที่เว็บแรกเลยเนาะ ทีนี้นะครับหลังจากที่เราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์นะครับให้เราเลื่อนไปที่ขวามือบนจะมีคำว่าสมัครสมาชิกตรงนี้เนาะให้เราเข้าไปเลยนะครับ ทีนี้นะครับตรงนี้นะครับผมจะเราใส่ข้อมูลเพื่อเป็นการสมัครสมาชิกเนาะตรงนี้จะใส่ข้อมูลอะไรก็ได้นะครับ ไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงก็ได้เนาะแล้วก็กดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ แล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้งานได้เลย ทีนี้นะครับหลังจากที่เรากดลงชื่อเข้าใช้งานนะครับจะเด้งกลับมาที่หน้าเดิมเนาะเราก็เอารหัสที่เราสมัครสมาชิกเมื่อกี้นะครับมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะเราก็กดลงชื่อเข้าใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับหลังจากที่เรากดลงชื่อเข้าใช้งานนะครับ เราจะเด้งเข้าไปที่หน้าเมนูของเว็บไซต์เนาะด้านซ้ายมือจะเป็นเมนูให้เราเลือกใช้งานตรงนี้นะครับทีนี้ให้เรามาที่เมนูแรกก็คือเป็นเมนูคำสั่งซื้อใหม่เนาะแต่ว่าตอนนี้นะครับผมอยู่ที่เมนูแรกอยู่แล้วนะสำหรับใครที่ไม่ได้อยู่เมนูแรกก็ให้เราเข้าไปที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่นะครับ เราก็เลื่อนมาดูด้านบนนะครับจะมีแพลตฟอร์มเราเลือกใช้งานเนาะจะมีแพลตฟอร์ม Facebook Instagram TikTok YouTube Twitter แล้วก็อื่นๆด้วยนะครับเราเลือกไปที่แพลตฟอร์มที่เราต้องการจะปั๊มครับก็คือแพลตฟอร์ม Facebook นะครับ ทีนี้นะครับหลังจากเราเลือกแพลตฟอร์มจากด้านบนให้เราเลื่อนไปดูตรงบนหมวดตรงนี้เนาะ ตรงนี้นะครับของจะเลือกหัวข้อที่เราต้องการจะปั๊มนะครับต้องการที่ปั๊มหัวข้ออะไรเนาะเห็นไหมมันจะมี หลายหัวข้อให้เราเลือกเลยนะครับทีนี้สำหรับคนที่ถึงขั้นตอนนี้ครับก็ให้คุณผู้ชมทุกท่านครับทำตามผมได้เลยเนาะ ทีนี้ให้เรามาเลือกหัวข้อบริการแนะนำรวดเร็วตรงนี้นะครับสาเหตุที่ผมเลือกหัวข้อนี้นะครับเพราะว่าหัวข้อนี้นะครับเขาก็จะรวบรวมบริการที่ดีที่สุดนะครับไว้ในหัวข้อนี้อยู่แล้วเนาะเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเลื่อนหาด้วยนะครับให้เราเข้าไปเลยนะหัวข้อนี้นะครับ มาช่องต่อไปคือช่องบริการนะ ตรงช่องบริการนะครับเห็นไหมตรงช่องบริการเขาจะมีหลายช่องให้เราเลือกใช้เนาะหรือว่าเป็นหลายตัวบริการให้เราเลือกใช้งานนะครับ ทีนี้นะครับให้คุณผู้ชมนะครับมาดูตรง หัวข้ออันนี้เลยละกันนะครับ หัวข้อนี้ครับคือถูกใจบวกถูกใจเพจบวกติดตามแฟนเพจ Facebook นะครับเห็นไหมทั้งหมดมันจะมีทั้งหมด3ตัวเลยนะครับ3ตัวบริการให้เราเลือกใช้เนาะแต่ละอันจะมีข้อมูลรายละเอียดแตกต่างกันไปเนาะผมก็จะบอกให้คุณผู้ชมฟังนะครับ ก็คืออันแรกเนาะ ถูกใจบวกติดตามถูกใจเพจบวกติดตามแฟนเพจนะครับ0ถึง1ชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นเวลา delay ในที่ยอดจะขึ้นภายในเวลา0ถึง1ชั่วโมงนะครับแล้วก็จะเป็นข้างหลังก็คือ 50K ต่อวันครับอันนี้จะเป็นความเร็วที่ยอดจะขึ้นเนาะจะเป็นบริการตัวใหม่ด้วยนะครับด้านหลังจะเป็นราคาเนาะส่วนอันที่ 2 ก็คือเป็นถูกใจเพจบวกติดตามแฟนเพจ Facebook นะครับถึง0ถึง1ชั่วโมงเหมือนกันเนาะ delay เวลาเท่ากันนะครับ แล้วก็อันนี้ จะเป็นความเร็ว 100K ต่อวันครับเห็นไหมตัวนี้ก็จะเร็วกว่าตัวด้านบนเนาะแล้วก็เขียนว่าไม่ลดลงนะไม่ลดลงหมายถึงว่ายอดเขาก็จะรับประกันว่ายอดจะไม่ลดลงนะครับ แล้วก็จะมีราคาด้านหลังนะครับเห็นไหมตัวนี้ก็จะแพงกว่าตัวบนเยอะหน่อยนะครับ ทีนี้นะครับจะมีตัวที่3ด้วยนะครับแต่ว่าผมก็จะบอกแค่2ตัวอันบนแล้วกันนะครับ เพราะว่าที่เหลือนะผมก็จะให้คุณผู้ชมนะครับไปลองอ่านรายละเอียดดูเอานะครับ ว่าคุณผู้ชมนะครับถูกใจบริการตัวไหนเนาะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเลือกตัวนั้นได้เลยนะครับทีนี้ครับ ถ้าคุณผู้ชมนะครับไม่รู้ว่าจะเลือกตัวไหนนะครับคุณผู้ชมก็เลือกตามผมได้เลยเนาะผมจะเลือกเป็นตัวบริการมาใหม่แล้วกันนะครับ ทีนี้ช่องต่อไปคือช่องคำอธิบายครับตรงนี้ไม่มีอะไรมากเราไปต่อได้เลยเนาะมาตรงช่องลิงก์ครับสำหรับคนที่ถึงช่องลิงก์ครับให้เรากลับไปที่หน้าแฟนเพจของเรานะครับแล้วก็ copy ลิงก์แฟนเพจของเราที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับเอามาใส่ลงช่องลิงก์ตรงนี้เนาะ แล้วก็ช่องต่อไปคือช่องปริมาณครับช่องปริมาณก็คือเป็นช่องให้ใส่ยอดจำนวนที่เราต้องการจะปั๊มนะครับว่าต้องการที่จะปั๊มยอดเท่าไหร่เนาะมันก็จะมีขั้นต่ำบอกเราว่าขั้นต่ำปั๊มได้เท่าไหร่แล้วก็สูงสุดปั๊มได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้มันขั้นต่ำ500เลยครับถ้าคุณผู้ชมคิดว่าขั้นต่ำมันเยอะเกินไปนะครับเราก็ไปเลือกบริการตัวใหม่ได้เนาะว่าเราสามารถที่จะเลือกได้ สมมติว่าผมจะเลือกเป็นตัวที่2แล้วกันนะครับลองดูเนาะ เห็นไหมขั้นต่ำมันก็จะน้อยลงเลยครับเห็นไหมขั้นต่ำให้50เลยเนาะโอเคอันนี้ก็ถือว่าดีกว่านะครับเพราะว่า เราใส่500ราคามันก็จะแพงมากๆเลยเนาะเราก็ใส่ไปนะครับ ทีนี้มาดูตรงช่องเวลาเฉลี่ยค่าบริการครับตรงนี้นะครับก็ไม่ต้องใส่อะไรเนาะเพราะว่าเขาจะคำนวณมาให้เราแล้วเนาะทีนี้นะครับหลังจากที่เราใส่ข้อมูลครบแล้วนะครับเรากดสั่งซื้อได้เลยนะ ทีนี้นะครับหลังจากที่เรากดสั่งซื้อนะครับเราจะได้ข้อความที่เขียนบอกว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมีข้อมูลรายละเอียดที่เราใส่เมื่อกี้เนาะสำหรับคนที่ถึงขั้นตอนนี้นะครับก็ให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับรอสักครู่ในการดำเนินงานเนาะก็ระหว่างรอนะครับเดี๋ยวเราไปที่เมนูต่อไปเลยก็คือเป็นเมนูประวัติการสั่งซื้อนะครับ แล้วก็มาดูตรงหัวข้อตรงนี้เนาะก็คือเป็นเมนูประวัติการสั่งซื้อนะครับก็คือเป็นเมนูเอาไว้เช็คประวัติการสั่งซื้อของเราเนาะว่าเราซื้อบริการถูกหรือเปล่าครับอันนี้เป็นหัวข้อบริการที่เราซื้อเมื่อกี้เนาะแล้วก็ลิงก์ครับเราใส่ลิงก์ถูกหรือเปล่าครับวิธีการเช็คลิงก์ก็แค่กดไปที่ลิงก์เลยเนาะมันก็จะลิงก์เข้าไปที่หน้าที่เราใส่ลิงก์เนาะด้านขวามือจะมีสถานะบอกนะครับว่าตอนนี้เว็บไซต์กำลังดำเนินการที่ไหนเนาะก็นี่ก็คืออยู่ในช่วงรอดำเนินการครับก็เดี๋ยวให้ เราไประหว่างรอเดี๋ยวเราไปเมนูต่อไปเลยก็คือมาที่เมนูเติมเงินนะครับ เมนูเติมเงินนะครับจะมี6ช่องทางให้เราเลือกใช้งานเนาะมีช่องทางแรกสแกน QR Code ช่องทางที่2โอนเงินหน้าสลิปช่องทางที่3 TrueMoney Wallet ช่องทาง4 อั่งเปา Wallet ช่องทางที่5คริปโตช่องทางที่6 Perfect Money นะครับด้านขวามือจะมีประวัติการเติมเงินให้เราเนาะส่วนนั้นมันก็จะมีคำแนะนำให้ด้วยนะครับส่วนด้านล่างสุดก็มีให้ใส่ยอดจำนวนเงินที่เราต้องการเติมเงินเนาะ โอเคครับที่นี้นะครับก่อนที่เราจะไปต่อนะครับเรากลับไปที่หน้าแฟนเพจของเราก่อนเนาะว่าตอนนี้ครับยอดของเรามันขึ้นหรือยังเนาะให้เรา refresh หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับ ตอนนี้นะครับยอดของเราเริ่มขึ้นมานิดหน่อยแล้วครับแต่ว่าตอนนี้ยังขึ้นไม่ครบเนาะก็เดี๋ยวผมจะตัดมาตอนที่ยอดขึ้นครบเลยแล้วกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ โอเคครับตอนนี้นะครับยอดของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับสำหรับคนที่ปั๊มยอดขึ้นแล้วนะครับเรากลับไปที่หน้าเว็บไซต์อีกครั้งหนึ่งเนาะ ก่อนที่เราจะจากลากันไปนะครับผมจะมีเมนูมาแนะนำนะให้เรามาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับ แล้วก็มาดูตรงลิงก์ตรงนี้เนาะถ้าคุณผู้ชมนะครับเอาลิงก์ตรงนี้นะครับแชร์ให้กับคนอื่นหรือว่าแนะนำไปกับคนอื่นนะครับคุณผู้ชมจะได้อัตราค่าแนะนำนะ5%เนาะก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับตรงนี้ก็เหมือนเป็นการเปิดสร้างรายได้ให้กับคุณผู้ชมด้วยเนาะส่วนด้านขวามือจะมีข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมบอกเนาะทีนี้เรามาที่เมนูแรกครับก็คือเป็นเมนูคำสั่งซื้อใหม่เนาะแล้วเลื่อนไปทางขวาครับจะมีข้อติดต่อแอดมินตรงนี้เนาะเมนูนี้ครับก็คือเป็นเมนูไว้สำหรับติดต่อแอดมินนะครับถ้าคุณผู้ชมนะครับพบเจอปัญหาอะไรภายในเว็บไซต์นะครับก็สามารถที่จะใช้เมนูนี้ครับติดต่อแอดมินโดยตรงเนาะ ทีนี้ให้เรามาที่เมนูดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตรงนี้นะครับ เมนูดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับก็คือเป็นเมนูไว้สำหรับดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับอันนี้จะดีต่อคุณผู้ชมสำหรับคนที่ใช้มือถือทั้งระบบ Android และ iOS นะครับก็สามารถที่จะกดตรงปุ่มฟ้าเพื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลงมือถือได้เลยนะครับ โอเคครับวันนี้นะครับผมก็ต้องมีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการใช้งานเว็บไซต์นะครับผมจะทิ้งลิงก์ให้ใต้คลิปเนาะคุณผู้ชมก็ทดลองใช้งานก็ได้นะครับส่วนวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ